สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอัปเดตเทรนด์ลงทุนภาคพิเศษนะครับ ที่ต้องทำเป็นภาคพิเศษ เพราะว่ามีผู้ลงทุนสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ เกี่ยวกับกองทุนรวมวายุภักษ์นะซึ่งชื่อเต็มๆก็คือกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งนะซึ่งจะเสนอขายให้กับผู้ลงทุนรายย่อยในวันที่ สิบหก กันยายนนี้แล้วนะครับผู้ลงทุนก็สงสัยว่าควรจองซื้อหรือไม่อย่างไรมีลักษณะพิเศษอะไรอย่างไร วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงประเด็นหลักๆแล้วกันนะครับประเด็นหลักๆเพราะว่าถ้าให้พูดทั้งหมดเนี่ยโหจะยืดยาวมากนะครับเอาประเด็นหลักๆนะแบบที่เข้าใจง่ายๆนะครับว่ากองทุนนี้คืออะไรนะครับลงทุนอะไรแล้วก็มีลักษณะพิเศษอย่างไร เริ่มจากว่าทำไมกองทุนนี้ถึงได้ปุบปับแล้วก็จะเปิดขายได้เร็วนะครับคือถ้ายื่น filing ต่อกลต.เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการออกกองทุนจะไม่ได้เร็วขนาดนี้แต่ว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนเก่าดั้งเดิมนะครับที่ชื่อว่ากองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งอันนี้จดทะเบียนกองทุนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับการยื่นจดทะเบียนกองทุนใหม่นะครับเราใช้กองทุนเดิมแต่ว่ามีการอัปเดตข้อมูลมีการส่งข้อมูลเข้าไปเพิ่มเติมใหม่แล้วก็ข้อมูลใหม่เนี่ยบางอย่างเนี่ยแตกต่างจากข้อมูลเดิมนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะมาแจกแจงให้ฟังข้อมูลที่ยื่นเข้าไปใหม่เนี่ยเป็นการปรับปรุงเขาเรียกว่าหนังสือชี้ชวนฉบับปรับปรุงนะครับเมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี่เองนะครับสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆมีอะไรบ้างนะครับข้อหนึ่งนโยบายการลงทุนนโยบายการลงทุนของเดิมเนี่ยนะครับของกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งเนี่ยบอกว่ากองทุนมีนโยบายการลงทุนในลักษณะการลงทุนเชิงรุกนะฮะเชิงรุกหรือว่า active อย่างเดียวเลยนะครับ active investment แต่ว่าของใหม่นะครับตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับนโยบายการลงทุนของกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง มีการบริหารแบบเชิงรุกหรือว่า Active Investment และเชิงรับ Passive Investment นี่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ได้รุกอย่างเดียวแล้ว มีรับด้วยนะครับ มีรับด้วยสำหรับกองที่กำลังจะขายนี้นะครับ ซึ่งจะ มุ่งเน้นลงทุนในตราสารทุน ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นหลัก นะ ตราสารทุนแบบไหนนะครับ เขาก็บอกไว้ว่ามีอัตราผลตอบแทนดี มั่นคงในระยะยาว มีความมั่นคง มีความยั่งยืนในกระบวนการดำเนินธุรกิจนี่เอาความยั่งยืนเข้ามาจับด้วยนะครับ โดยคำนึงถึงการบริหารความเสี่ยงและปัจจัยการเปลี่ยนแปลงด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและธรรมาภิบาล อันนี้ก็คือ อี เอส จี นั่นเองนะครับ E ก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับ S ก็คือสังคม G ก็คือธรรมาภิบาล อันนี้ก็คือ อี เอส จี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีหลักทรัพย์หรือว่ามีหุ้นอะไรที่เข้าข่ายนี้บ้าง เขาก็แจกแจงออกมานะครับ ก็คือตราสารทุนที่มีรายชื่ออยู่ในเซ็ตร้อย โดยอาจพิจารณาจากหลักทรัพย์ที่ได้รับคะแนนหุ้นยั่งยืน เซ็ต อี เอส จี Rating สูงสุด สาม อันดับแรก นะครับ ก็คือเช่นที่ระดับ A ขึ้นไป นะครับ หรือ อีกประเภทหนึ่งก็คือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ พวกนี้ลงทุนได้นะครับ ตราสารทุนที่มีรายชื่ออยู่ในเซ็ตร้อยอื่นที่มีอัตราผลตอบแทนสูงหรือมีมีแนวโน้มการเติบโตสูง และมีสภาพคล่องมีการกำกับดูแลที่ดี อันนี้ก็ลงทุนได้นะครับ ตราสารทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่อยู่นอกเซ็ตร้อยก็ลงทุนได้ แต่ต้องมีแนวโน้ม ของผลประกอบการที่ดีนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องพิจารณาจากหลักทรัพย์ที่ได้รับคะแนนหุ้นยั่งยืน เซ็ต อี เอส จี Rating สูงสุด สอง อันดับแรก เช่นที่ระดับ Double A ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ถ้านอกเหนือเซ็ตร้อยนี่ก็ต้องแบบ Double A Triple A พวกนั้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ในเซ็ตร้อยเนี่ยก็ระดับตั้งแต่ A ขึ้นไปนี้ได้นะครับ อันนี้คือนโยบายการลงทุนเน้น หุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นหลักนะครับนี่ชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูนะครับสิ่งที่ เขา แจกแจงออกมาให้เราเห็นนะครับ จากกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง ตอนนี้เนี่ยกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งที่ยังคงรูปของกองทุนอยู่เนี่ยนะครับ มีเฉพาะผู้ลงทุน หรือว่าผู้ถือหน่วยลงทุนที่เราเรียกว่าประเภทขอ นะครับประเภทขอแต่จริงๆกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งเนี่ยมีผู้ถือหน่วยลงทุนสองชนิดนะครับแบ่งเป็นผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกกับผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทข ผมจะเน้นที่ประเภทกนะครับประเภทกมีใครบ้างนะครับก็คือผู้ถือหน่วยลงทุนที่เป็นนักลงทุนทั่วไปเช่นนักลงทุนรายย่อยนักลงทุนสถาบันนักลงทุนภาครัฐสหกรณ์มูลนิธิและสมาคมต่างๆนะครับ นี่เขาระบุออกมาแล้วชัดเจนนะครับส่วนประเภทขอหมายถึงกระทรวงการคลังนะครับ รัฐวิสาหกิจนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายเฉพาะ นะครับเช่นกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบขเนี่ยนะครับหรือว่าสำนักงานประกันสังคมอันนี้อยู่ในประเภทขอนะครับรวมไปถึงกองทุนที่จัดตั้งตามความจำเป็นของหน่วยงานรัฐหรือตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ง่ายๆก็คือว่าประเภทกเนี่ยเป็นผู้ลงทุนนักลงทุนทั่วไปรายย่อยสถาบันอะไรที่ไม่เกี่ยวกับภาครัฐนะครับรวมทั้งสหกรณ์มูลนิธิต่างๆแต่ถ้ากระทรวงการคลังหรือภาครัฐจะจัดเป็นประเภทขอนะครับก็ชัดเจนนะครับ เรื่องต่อมานะครับการกำหนดอัตราผลตอบแทน อันนี้ไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ตอนจดทะเบียนนะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับและมี อัตราผลตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงเรียบร้อยแล้ว ผลตอบแทนเนี่ย ผมเน้นไปที่ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกก็คือบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับบุคคลธรรมดาทั่วไปเพราะถ้าพูดครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยจะยืดยาวมากนะครับ ผลตอบแทนของผู้ลงทุนประเภทกเนี่ยจะได้รับ เงินปันผลนะครับปีละสองครั้งนะครับปีละสองครั้งนะครับ โดยเงินปันผลเนี่ยจะมีการกำหนดอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำและอัตราผลตอบแทนขั้นสูง ขั้นต่ำออกมาแล้วนะครับกำหนดออกมาแล้ว อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นอัตราคงที่ตลอดระยะเวลา ลงทุนเบื้องต้นสิบปีเบื้องต้นนะหมายความว่าถ้าสิบปีแล้วอาจจะต่อได้อีกนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยสิบปี ขั้นสูงกำหนดไว้ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ ตลอดระยะเวลาลงทุนเบื้องต้นสิบปี นะ จะได้รับขั้นต่ำขั้นสูงอย่างไรนะครับ อยู่ที่คือกองทุนเนี่ยเวลาลงทุนไปแล้วลงทุนในตลาดหุ้นก็จะมีราคาหุ้นขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราผลตอบแทนเนี่ยมันจะเป็นไปตาม เอ็น เอ วี หรือว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิ นะครับทีนี้มันก็มีโอกาสได้ มากถ้าเกิดว่ากำไรของ กองทุนดีก็คือราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ถ้า ราคาหุ้นปรับตัวลดลงกองทุนก็มีโอกาสขาดทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นจะได้รับอย่างไรสำหรับผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกบุคคลธรรมดานะครับทั่วไปแล้วก็สถาบันทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า อัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือ ตามมูลค่าทรัพย์สินสุทธิที่ออกมาเนี่ย ถ้าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงของกองทุนรวมน้อยกว่าอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำบริษัทจัดการจะจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนในประเภทกในอัตราผลตอบแทนขั้นต่ำ นะครับ เอาง่ายๆว่าแบ่งเป็นสามอย่างถ้าผลตอบแทนจริงของกองทุนออกมาต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกเนี่ยได้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแน่ๆในช่วงสิบปี ที่เขากำหนดระยะเวลาครับเบื้องต้นนี้นะครับ ถ้าผลตอบแทนจริงออกมา น้อยกว่า หรือเท่ากับผลตอบแทนขั้นสูงแต่มากกว่าผลตอบแทนขั้นต่ำก็คืออยู่ระหว่าง ขั้นต่ำกับขั้นสูงนะครับอันนี้เนี่ยเขาจะจ่าย เงินปันผลในอัตราที่เกิดขึ้นจริง นะในอัตราที่เกิดขึ้นจริงตามผลตอบแทนที่ออกมานั่นแหละเพราะว่ามันสูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่ำกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ในเขตขั้นต่ำกับขั้นสูงอยู่ดี แต่ถ้าผลตอบแทนจริงออกมา มากกว่าผลตอบแทนขั้นสูงก็คือมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทจะจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกในอัตราผลตอบแทนขั้นสูงถ้าออกมาจะเป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่นะ ก็จะจ่ายแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะจ่ายแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้จ่ายไป ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับผลตอบแทนที่ออกมานะครับเพราะฉะนั้น นี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเข้าใจด้วยเช่นกันนะครับจะได้รับในอัตรา สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ในขั้นต่ำกับขั้นสูงนี้เรื่องต่อมานะครับ เขามีการบอกไว้ด้วยนะครับว่า จริงๆแล้วผลตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงนี่มีโอกาสไหมแบบที่จะจะ ไม่ได้รับผลตอบแทนแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าการลงทุนในกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้มีการค้ำประกันผลตอบแทนอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้ไม่ได้ค้ำประกันถึงขนาดว่า จะขาดทุนจะสูญเสียเงินลงทุนไม่ได้นะครับอันนี้เขาเขียนไว้ชัดเจนในหนังหนังสือชี้ชวนนะครับเขียนไว้ในหนังสือชี้ชวนนะครับเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่า โอ้ย ไม่มีทางหรอกที่จะไม่ได้รับผลตอบแทนนี่เขาเขียนไว้เลย กองทุนรวมไม่มีผู้รับประกันหรือค้ำประกันเงินลงทุน หากมูลค่าทรัพย์สินที่กองทุนรวมเข้าไปลงทุนลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หรือดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปรับตัวลงอย่างรุนแรง อาจส่งผลกระทบในเชิงลบต่อมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวม จนทำให้กลไกในการคุ้มครองเงินลงทุนไม่เพียงพอที่จะรองรับผลกระทบในเชิงลบดังกล่าว และทำให้ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกอาจไม่ได้รับเงินลงทุน คืนบางส่วนหรือทั้งหมด เขาเขียนไว้แล้วนะครับ จะไปโวยวายไม่ได้นะว่ามีขั้นต่ำขั้นสูงแล้วอาจจะ ต้องได้รับตามนั้น มีโอกาสจะไม่ได้รับก็ได้ ถ้าเกิดว่าโอ้ตลาดหุ้นมันทรุดหนักอย่างรุนแรงนะครับ อย่างรุนแรง โดยความเสี่ยงหนึ่งคืออะไรนะครับ เขาบอกไว้เหมือนกันนะครับ ในหนังสือชี้ชวนนะครับ เขาบอกว่าณวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนรวมถือครองหุ้นของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชน ในสัดส่วนซึ่งเกินกว่าอัตราส่วนการลงทุนที่คำนวณตามกลุ่มกิจการที่กำหนดให้ไม่เกินร้อยละ สามสิบ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวม นะครับ คือตอนนี้เขาคำนวณไว้แล้วว่า ลงทุนในกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่เกินร้อยละ สามสิบ แต่ อีกทรัพย์สินที่ลงทุนไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ อยู่ในกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งเนี่ยมันเกินไปแล้วนะครับ ตัวที่ขึ้นภาพให้ดูเนี่ย เป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้อัปเดตสุดๆให้แล้วนะครับ อัปเดตสุดๆให้แล้ว ปรากฏว่ามีหุ้นปตท.อยู่ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เกินข้อกำหนดไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเก่าที่ค้างอยู่นะครับ อาจจะต้องมีการระบายออกนะ อาจจะต้องมีการระบายออก อันดับสอง เอส ซี บี เอ็กซ์ ถืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม ธนาคารทหารไทยธนชาติเนี่ย ห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ กรุงไทย สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับห้า บางจากคอร์ปอเรชั่น สามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ถือปตท.กับ เอส ซี บี เอ็กซ์ ในสัดส่วนที่สูงเนี่ย ถ้าหากว่าหุ้นของหลักทรัพย์ทั้งสองบริษัทนี้ปรับตัวลดลง มากนะ อาจมีผลกระทบเชิงลบอย่างมีนัยสำคัญต่อ เอ็น เอ วี ของกองทุนรวม อันนี้เขาบอกไว้เลยนะครับ เขาบอกไว้เลยนะ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในความเสี่ยงนะครับ ก็ โปรดทราบตามนี้ด้วยนะครับ เรื่องต่อมา เรื่องต่อมานะ อ่ะ มาถึง เรื่องว่าอันนี้คงจะรู้แล้วว่ากองทุนนี้ไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะที่ผมบอกว่าไม่เหมือนเดิมก็คือว่าเดิมประเภทกเนี่ย เขามีการคุ้มครองเงินต้นนะครับเพราะว่าเขาเขียนไว้ว่า ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกมีสิทธิ์ได้รับชำระคืนเงินต้น จากมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนรวมนะ <laughs> ตามมาตรการที่เขาจะคุ้มครองให้แล้วก็จะผลักดันไอ้ส่วนขาดทุนไปให้ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทขอทั้งหมดนะครับจะได้รับคืนเงินต้นแต่ของใหม่ ไม่ได้เขียนอย่างนั้นแล้วนะครับ เขียนว่าผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกมีสิทธิ์ได้รับชำระคืนเงินลงทุนจากมูลค่าทรัพย์สินสุทธิก็คือ เอ็น เอ วี ไม่ได้เขียนว่าได้รับชำระคืนเงินต้นแล้วนะครับขอให้เข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นกองทุนครั้งนี้ของผู้ลงทุนผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกไม่มีการคุ้มครองเงินต้นนะครับแต่ว่ามี การกำหนดผลตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงอ่ะ เข้าใจนะครับว่าเน้นลงทุนหุ้นเน้นลงทุนหุ้นที่เติบโตมั่นคงยั่งยืนอะไรต่างๆมาถึงว่าการ จองซื้อนะครับการจองซื้อผู้ถือหน่วยลงทุนรายย่อยสามารถจองซื้อหน่วยลงทุนได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบหก กันยายน จนถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ กันยายนก็คือเขาเปิด เก้าโมงเช้านะครับแล้วก็ปิดจองซื้อ สี่โมงเย็นของวันที่ ยี่สิบ กันยายนสามารถจองซื้อผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะครับผ่านออนไลน์ได้ด้วยก็ เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหก นาฬิกานะครับ สิบหก กันยายนถึง ยี่สิบ กันยายนอันนี้รายย่อยส่วนนักลงทุนสถาบันเนี่ย สิบแปด ถึง ยี่สิบ กันยายนนะครับที่กำหนดไว้เดิมนะแต่ตอนนี้ที่อยู่ใน หนังสือชี้ชวนเนี่ยกำหนดว่าผู้ลงทุนสถาบันและนิติบุคคลเฉพาะกลุ่มสามารถจองซื้อได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ก็คือ เอ่อจะต้องรอให้รู้ผลการจัดสรรสำหรับรายย่อยก่อนนะครับ ซึ่งผลการจัดสรรของผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ยน่าจะรู้ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ไม่เกินวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเดิมบอกว่าวันที่ ยี่สิบสาม ก็จะรู้แล้วนะครับแต่ตอนนี้กำหนดไว้ว่าก็อาจจะไปรู้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนั้นพอรู้แล้วเนี่ย ก็จะสามารถรู้ว่าสถาบันกับนิติบุคคลเนี่ยจะมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับโดย สัดส่วนที่เขาแบ่งไว้ให้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าหน่วยลงทุนที่ขายเนี่ยหน่วยละสิบบาทนะครับหน่วยละสิบบาท จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน หน่วยนะครับก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าเวลาทวีคูณขึ้นไปเนี่ยทวีคูณครั้งละ หนึ่งร้อย หน่วยเท่านั้นนะครับก็จะทวีคูณไปอีกทีละ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทอย่างนี้นะครับก็คือแต่ครั้งแรกเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า หมื่น บาทแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น หมื่นหนึ่งพัน หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือจำนวนหน่วยลงทุนหน่วยละสิบบาทที่เขาให้โควต้าของผู้ลงทุนรายย่อยเนี่ยมี สามพัน ถึง ห้าพัน ล้านหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นคิดเป็นเงินก็ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทส่วนผู้ลงทุนสถาบันและนิติบุคคลเนี่ย กันไว้ให้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านหน่วยนะครับคิดเป็นเงินก็ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นสองกลุ่มนี้ก็จะเป็นเงินประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทถ้าขายหมดเกลี้ยงนะ ซึ่งผมก็คิดว่าก็ควรจะขายหมดนะครับเพราะเดิมที่บอกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านถ้าขายเต็มจำนวนตรงนี้จริงๆเนี่ยคือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทก็ โดยสามารถจองซื้อได้ที่ใครบ้างนะครับก็ลองดูตามนี้นะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอส ซี บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยบริษัทหลักทรัพย์จัด บริษัทหลักทรัพย์ฟินันซ่าธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารออมสินนะครับอันนี้ก็คือผู้จัดจำหน่ายหน่วยลงทุนและผู้สนับสนุนการขายหน่วยลงทุนนะครับแต่ว่าคนที่บริหารจัดการเนี่ยจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน เอ็ม เอส ซี นะครับเป็นผู้บริหารจัดการอันนี้ก็คือน่าจะเป็นประเด็นสำคัญทั้งหมดสำหรับ เพื่อที่จะให้ผู้ลงทุนรายย่อยที่จะจองซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง ประเภทกได้มีความเข้าใจนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ